สวัสดีครับ สวัสดีทั้งผู้เล่นใหม่และก็ผู้เล่นเก่าเลยนะครับผม วันนี้นะฮะ BIGGOT GAMING นะครับ มี เรียกว่าเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเกมรับแล้วก็เกมบุกนะครับ โดยผมจะเอาจาก คลิปของผมในการเล่น Rival มาเลยนะครับผมมามาดูกันเลยว่า ผมเล่นรับกับเล่นบุกยังไงนะครับผม โอ้โห นี่ก็ถือว่าตึงมือมากๆเลย มีหัวร้อนบ้าง มีชนะบ้างนะครับ ปะปะปนๆกันไปนะครับ โอ้โห ใน Elite หนึ่งนะฮะ โอ้ นี่ฮะ ทีมที่เจอนะครับผมก็โอกองเต้กับอลันนะครับ เป็น ซี ดี เอ็ม แล้วก็เดบรอยเป็นตัวจ่ายนะครับ ส่วนแวนเนอร์เป็นกองหน้านะครับผม โอ้ ทีมนี้ก็ถือว่าเข้มพอสมควรเลย เอาละครับผม เอ่อ ผมสไตล์การเล่นของผมนะครับ จะเป็นคนไม่เข้าบอลพรวดเท่าไหร่นะครับ โดยถ้าไม่ชัวร์จริงๆ หรือมัน ไม่บีบให้เข้าจริงๆ ก็ ก็จะยืนโซนมากกว่าครับ แล้วก็เป็นคนเล่นต่อบอล ไปตามช่องนะ คือมีช่องแล้วจะจ่าย มีช่องแล้วจะจ่ายอะไรแบบนี้ คือจะไม่ฝืนจ่าย จะไม่ เรียกว่าอะไรฝืนเล่น ถ้าไปไม่ได้ก็จะถอยกลับมาเคาะบอลไปก่อนอะไรอย่างนี้ครับผม จังหวะนี้ก็คือ กิเซ่ก็จ่ายบอลไปนะครับผม เคาะไปเรื่อยๆครับเนี่ย เคาะไปเรื่อย เดมเบเล่ กิเซ่ เดมเบเล่ กิเซ่ กิเซ่ เคาะไปด้านบนไป โทนาริ โทนาริก็วนครับผม เขาบีบมานะ เขาบีบเล่นบีบนะ ผมก็จะ ผมก็จะถอย ถอยลงมาเพื่อ เรียก เรียกว่าเรียกตัวบีบให้เขาเสีย position นะครับผม กิเซ่ เคาะไปเรื่อยนะครับผม เดมเบเล่ อ่ะ ชี้บอล ก็ไปไม่ได้ครับ เขาบีบ คือกองหลังเขา กองหลังเขาแน่นเลยนะ น่าจะเป็นมากิยอสกับคิมเบเป้นะ ถือว่าเป็นคู่กองหลังปารีสที่แน่นพอสมควรเลย เรียกว่าพอสมควรไหมดิ แน่นปักเลยอะ ผมเจอทีไรผมปวดหัวตลอด ก็เนี่ยเขาเข้าไปครับ หมุนเท้านิดนึงก็ไปไม่ได้นะโห กลับมา อ่ะ นี่ลูกนี้จ่ายติดนะ ไปจ่ายยัดซะงั้น ก็ลองปั่นดูว่าลูกนี้ก็ อืม ไม่มีอะไรนะ โอเค มาเกยอสเขาตาฝั่งตรงข้ามบุกบ้างครับ เนี่ยเขาจ่ายพลาดครับ ผมก็จะค่อยๆเล่นนะ เนี่ยฮะ ได้บอลหรือสกัดบอลได้นะ ไม่ต้องรีบจ่ายนะครับผม ดูเพื่อนก่อนแล้ว อ่า ทริคที่สำคัญของผมเลยนะ เวลาเล่นเป็นคนชอบมอง minimap ข้างล่างมากนะ ผมว่าบางคนถ้า ถ้าใครเวลาเล่นไม่สังเกตนะ ผมว่าแนะนำให้สังเกตดูบ้างนะ คุณจะเห็นจุดๆในการเล่นเลยแล้วคุณจะเล่นง่ายขึ้น ผมเป็นคนที่ชอบมอง minimap มากๆ อ่าอันนี้เซนเตอร์แบ็กผมหลุดตำแหน่งไปนะ คูลิบารี่ไปวิ่งไล่ตามแบนเนอร์นะ เกือบเอากลับมาไม่ทัน แต่ถ้าเขาใจเย็นกว่านี้เขายิงผมเข้าแน่ นี่ก็เป็นลูกคุกคิกอีกลูกหนึ่งนะ เดบรอย โอเคครับ เป็นฝั่งผมบุกบ้างนะลูกนี้ ก็โยนไป โอ้โห ก็ดีนะที่ แบ็คผมถือว่าตัวสูงอยู่ ฟิเกียครับ ตอเลสก็ โอเคครับ หลอกเขาไปหนึ่งทีนะ แล้วก็ส่งไปให้ฟิเกียครับ เตะซ้ายเข้าไปนะครับ คือปกติปกติจริงๆนะ ถ้า ถ้า ไม่ชัวร์จริงๆ อย่าเลี้ยงฝืนนะ เพราะว่ากองหลังเขาแข็งมากครับ อันนี้ผมตัดตัดสินใจยิงเลย เพราะว่าดูดูนี่คืออ่านเกมเลยว่าคิมบัปเป้กับมากิยอสนี่เบียดผมไส้แตกแน่เมื่อกี้ ก็เลยยิงไปก็ได้ความคมของฟิเกียเขานะฮะ ฟิเกีย เอส บี ซี นี่ถือว่า เป็นกลางรุกที่เติมเกมรุกผมได้ ได้แทบจะโอเคเลยนะ เอาเคาะบอลไปโทนาริก็ดึงฮะเขาดักบอลได้หมดแล้ว ก็ ย้อนกลับมาครับ โอ้โห นี่ไง ไปเล่นช้าใส่เขา เขาบีบบอล แต่ก็ยังตัดกลับมาได้ครับ นี่ครับ ไปจ่ายเสียแล้ว คิเซ่เป็นตัวที่เหมือนกองเต้นะ ผมให้เป็นกองเต้แห่งอิตาลีเลยนะ เพราะว่าเข้าบอลดีนะ มีความเร็วแต่ว่าจ่ายบอลโง่เง่ามาก <laughs> เดริกก็สกัดบอลได้นะ ส่งมาให้ซอน ซอนก็จ่ายให้โทนาริ โอ้เพื่อนต่อเลเขาชี้ไม้ชี้มือแล้วเนี่ยครับ ผมก็จะเคาะอย่างเงี้ยครับ บุกไม่ได้ผมจะเคาะบอลเลย พยายามแบบ มองกว้างๆนะ อย่ามองแค่จุดๆเดียวนะว่าจะส่งตัวนี้ตัวนี้เอาให้มองกว้างๆไว้หน่อยนะครับผมเวลาเล่นเกมรุกจะได้ดูว่าตัวไหนวิ่งไปทางไหนบ้างครับ ผมก็จะเนี่ยเคาะ ซ้ายกลับไม่ได้ก็เข้ากลาง กลางไม่ได้ก็ขึ้นบนเนี่ยครับผมจะเคาะอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวนี้เจาะมาได้ซอนลองซัดดูโอ้โห ดอนนารุม่าก็ปัดได้นะครับผม เปิดโมง ไปลูกนี้ก็พี่เกียร์ก็โอ้โหเขาเอาโกออกมานะ เขาเอาโกออกมาแล้วผมพยายามจะเปิดยัดเข้าโกแล้วว่า ยังทำไม่ติดสักทีนะ โอเคครับในจังหวะนี้ดอนนารุม่าก็ โยนไปให้เดบรอย เดบรอยก็ทำชิ่ง เขาก็ทำชิ่งนะ เหมือนเขาจะเล่นเพสเหมือนกันนะครับ ผมก็เป็นคนเล่นเพสนะ เหมือนเขาจะเล่นเพสเหมือนกัน คือเขาก็เขาเสียบอลเพราะเขาจะบีบเข้ามาเลย โอ้เดบรอยลูกนี้ก็ส่องไกลไปก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้ผมก็ยังนำอยู่หนึ่งศูนย์นะครับ ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ นี่ฝืนอีกแล้วนะ บางจังหวะผมก็ติดเล่นฝืนไปหน่อยนะ ซอนจ่ายให้โทรนินี่ครับ ผมก็เคาะ มองเห็นข้างบนแล้วพี่เกียร์ อื้อหือ ได้ไหม เพราะว่าบางจังหวะผมยังติดแบบเล่นใจร้อนอยู่นะ จริงๆก็อยากแนะนำว่า เล่นใจเย็นก็ได้นะ เกมรุก เราไม่ต้องรีบก็ได้นะ ผมจะวนๆอยู่อย่างเงี้ย โอเค เห็นตอเลส ตามช่องมา เนี่ยครับ มาคิยอสถือว่า แน่นมากในเรื่องเกมรับนะ ใครที่ คิดหากองหลังอยู่นะครับ ก็แนะนำคู่นี้นะครับ คิมเบมเป้กับมาคิยอสนะ ถือว่าเป็นกองหลัง เบต้าในภาคนี้เลยนะครับผม ใช้ได้น่าจะถึงเกือบกลางภาคได้เลยนะ เอาอยู่ทุกตัว ขอบอลไปคิเซ่โทนาริ ไปที่ซอนซอนมอง โอ้โหนี่ครับที่บอก แน่นจริง นี่ครับเขาก็เติมมาให้ลาฟินยาลาฟินยาผมมองแล้วผมเห็นเขาต้องส่งเดบอยแน่นอน ผมก็เลย ปล่อยให้ เอ ไอ ตัวกองหลังทำงานช่วยนะครับคือผมวิ่งแค่กดดันเขาเฉยแต่ด้านหลังนะ ไม่ให้เขาพลิกตัวเล่นได้นี่ลูกนี้ก็ถือว่าจ่ายสวย แล้วก็ตัดมาก็เรียบร้อยครับ คือถ้าบุกไปแล้วแล้วเราหลุดเดี่ยวนะครับแนะนำว่า ไม่จำเป็นต้องยิงยัดก็ได้นะถ้าคิดว่าเราไม่ชัวร์ในการยิงนะครับ ลองใช้เล่นท่าบอลโลหรือว่าถ้ามี เพื่อนเราวิ่งขึ้นมาช่วยอีกสักตัวหนึ่งก็สามารถจ่ายให้ยิงได้เพื่อให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการจบสกอร์ไปเลย ตอนนี้ก็นำไป สองศูนย์ แล้วนะ แวนเนอร์ก็เติมมานี่ครับก็ผมจะไม่เข้าบอลบ้วนนะผมจะยืนคุมโซนให้คูลิวี่คุมโซนครับ ก็พยายามคุมโอ้โหอันนี้ก็หลุดไปหน่อยโดนเขาโยกไปหนึ่งทีโยกกลับ เดลิกถึงกับหลุดตำแหน่งเลยทีเดียว โอเคนี่ครับตอนเล่นตัดบอลได้ก็พี่เกียร์ นี่ครับบอลโลไปหนึ่งที ซอน ซอนมองแล้วจ่ายโอ้โหตอนเลสไม่ทันจริงๆนะเสียดาย หมดครึ่งแรกไปครับผม ก็ถือว่ายังได้เปรียบในเรื่องเกมรุกแล้วก็เกมรับอยู่นะครับก็ยังมีหลุดๆบ้างในบางจังหวะ สำหรับคนที่เล่นแล้วรู้สึกว่าเกมรับมันไม่ลื่นไหลตามใจก็ ลองปรับแผนการเล่นดูนะครับหรือปรับวิธีการเล่นดูว่าเอ้ยถ้าปกติเราเข้าแบบนี้แล้วแม่ง เสียบอลหรือเสียประตูบ่อยๆคิดว่าน่าจะปรับการเล่นดูนะมันน่าจะช่วยได้มากขึ้นหรือลองเปลี่ยนแผนวนๆไปเรื่อยบางทีเราเล่นแผนเดิมซ้ำๆก็มีตันบ้างนะผมเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ตันก็ย้ายไป สี่ สี่ สอง บ้าง สี่ สอง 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 บ้างนะก็แบบก็ยังพอถูถ่ายไปได้ มาที่ซอนโอ้โหตัดสินใจยกไปลูกนี้เห็นฟิเกียก็พลาดไปนะนี่ครับผมบีบมาเลยผมเล่นเพสนะ เนี่ยเคาะดูเพื่อนแล้วอ่ะดึง ดึง ดึงแล้วหมุนหมุนไปเรื่อยๆนะโทนาริแล้วเห็นข้างบนว่างอยู่เขาจ่ายด้านบน ตอนนี้ก็ วน ไปไม่ได้เลยหลังเขาแน่นมากเลยทั้งกลางรับทั้งหลัง ก็ได้แต่เคาะวนนี้ฮะ แล้วยกมาลูกนี้ยกคืนไปแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นช่องนะเล่นตามช่องนะครับผม อันนี้เขากดออกแล้วนะครับผมก็เรียบร้อยครับนี่ครับ การเล่นรุกรับของผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วคลิปหน้าผมมีอะไรมาแนะนำอีกนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Never go to battle if you plan to lose. Life a game of chess, you gotta plan the moves. Middle fingers up.